สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาหาสมุนไพรในบ้านนะจ๊ะ ขอหยิบขากล้องแป๊บหนึ่ง เมื่อวานพามาดูต้นมะนาวเนาะ วันนี้อยู่ใกล้ๆต้นมะนาวเลย ก็คือต้นมะม่วง เฮ้ยไม่ใช่ นี่จ้า อยู่ข้างล่างต้นมะม่วงนี่เอง นี่เลย ใครรู้จักกันบ้างคะ นี่เลย ต้นนี้นะคะ ก็คือดีปลีจ้า แต่ต้นนี้ไม่ใช่ดีปลีนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ใช่ดีปลีนะคะ หนูชื่อถุงทอง ถุงทองมาป่วนด้วยนะคะ โอเค กลับไปดูดีปลีต่อ ก็ดีปลีนะคะ ดีปลีก็จะเป็นสมุนไพรที่ใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะ ลักษณะเขาเนี่ยก็จะเรื่อยๆแบบนี้เลย เห็นปะ นี่นะ คือเขาเกาะกับต้นมะม่วงแล้วนะ ตัวดีปลีนะคะ จะสามารถใช้แทนขิงได้นะ ตัวนี้นะคะ เขาเกาะกับต้นมะม่วงละ แล้วตัวนี้ก็นี่ มาถึงนี่เลย เราก็เลยเขามีรากเนาะ เราก็เลยเอาไปเสียบไว้ในกระถาง แต่ไม่รู้ว่าติดหรือยังนะ ถ้าติดแล้วเราก็จะตัดตรงนี้ออก เพื่อให้มีอีกลำต้นหนึ่งตรงนี้เนาะ เห็นปะ ดอกออกเต็มเลยอะ นี่คือดอกดีปลีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปเข้าตำรับยานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณของเจ้าดีปลีกันบ้าง ตัวเนี้ยปลูกง่ายๆเลยนะ เหมือนพริกไทยเลย แต่ใบอ่ะจะไม่เหมือน เห็นปะ ใบเขาจะเรียวแหลมนะคะ จะเรียวแหลม ดีปลีจะอยู่ในพืชจำพวกเถา ตัวใบของเขาจะรสเผ็ดร้อน แก้ไข้สุมมนานะคะ หรือว่าตรงเส้นศูนย์กลางของท้องนะ ส่วนที่สองก็คือผลของเขาหรือว่าดอกดีปลีนะคะ รสเผ็ดร้อนขม แก้ปถวีธาตุพิการ แก้ท้องร่วง ขับลมในลำไส้ แก้หืด แก้ไอ แก้วิงเวียน แก้ริดสีดวงทวาร แก้คุดทราช เจริญอาหาร แก้หลอดลมอักเสบ แก้นอนไม่หลับ แก้ลมบ้าหมู ขับน้ำดี ขับฤดู ทำให้แท้งได้นะคะ ตัวนี้เนาะ หญิงมีครรภ์ต้องระวังนะคะ อย่าไปทานนะ ขับพยาธิ แก้ปวดกล้ามเนื้อ แก้อาการอักเสบนะคะ นี่ก็คือสรรพคุณของดอกเขา แล้วตัวเถา ตัวเถาก็คือเนี่ย ตัวลำต้นเขานั่นแหละ เนาะเพราะเขาเป็น พืชจำพวกเถาใช่ไหมคะ ตัวเถาของเขาจะรสเผ็ดร้อน แก้เสมหะพิการ แก้ปวดฟัน แก้ปวดท้อง จุกเสียด แก้ริดสีดวงทวาร แก้ลม เจริญอาหาร ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะเป็นเถา ส่วนตัวราก ตัวรากก็จะอยู่ด้านล่างเลยเนาะ ที่เราเอาเขามาปลูก เขาก็จะมีรากใช่ไหมคะ เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะ รสของรากนะคะ ก็จะรสเผ็ดร้อนขม แก้เส้นอัมพฤกษ์อัมพาต ดับพิษปัตคาด แก้หืดไอ แก้วิงเวียน แก้เสมหะ แก้ปวดท้อง บำรุงธาตุ แก้ลำไส้ใหญ่อักเสบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสรรพคุณดีๆของดอกดีปลี เห็นเล็กๆแบบนี้นะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ก็คือดอกใหญ่ๆเขาอะ พอเขาแก่ปุ๊บเขาก็จะออกสีแดงแบบเนี้ย แต่ตอนหนุ่มๆก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ลูกเขาจะออกต่างจากพริกไทยเนาะ ของเขาจะออกเป็นดอก ดอกเดี่ยวเลยเนาะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ปลูกไว้ใต้ต้นมะม่วงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็อันเนี้ย ปลูกไว้ตั้งแต่ รู้สึกจะปีที่แล้ว อันนี้เราซื้อมานะคะ แล้วแม่ก็ปลูกไว้ให้ ตอนนี้เขาเริ่มจะ เลื้อยพันกับต้นมะม่วงต้นนี้แล้ว เขาเป็นประเภทเลื้อยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ปลูกง่ายๆได้ที่บ้านเนาะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถุงเล่นอะไรคะ ถุงมาดูดีปลี ถุงมาดูดีปลีกับแม่เหรอคะ เออ ดูดีปลี